วันนี้มากับสลัดอีกแล้วจ้า ชีวิตต้องการผักใบเขียวค่ะ เริ่มกันเลยด้วยการแช่ในเบกกิ้งโซดา ล้างผักให้สะอาดเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เราเอาบรอกโคลีไปนึ่งค่ะ กับดอกกระเจี๊ยบ คะน้า และไข่ค่ะสองฟอง
난 눈물도 없네. 공감도 못해.
หั่นหอมแขกค่ะ
삐 뚫은 치 않은 내 complex.
เอาไปแช่ไว้ก่อนสัก
I fuck that.
สิบนาที
입 달고 살아.
แล้วก็มาซอยมะเขือ
What the fuck is up with you?
เทศค่ะ
I know I just can't be cool. 이런 내가 널 좋아한다 면,그니 까 내가 널 맘에 둔다면
ซอยแตงกวา ผักสุกไวมากเอามาช็อกในน้ำเย็นก่อนแล้วเรามาหั่นอะโวคาโดค่ะ
오후 네 시 좀 넘어가 는 해 비출 때 너 와 매일 난 걷 자 할 거야. 복면 뒤집었음 미친놈.
หอมแขกแช่น้ำสิบนาทีเสร็จแล้ว
발자 국만 무 작정 걷는 미 친놈. I thought I fucked up my life so bad.
เอามา ใส่จาน ค่ะ ปอกไข่
Feel like I wanna go back to theater, so kill myself.
หั่น ผักที่นึ่งค่ะ
머릿속 나쁜 것들이 많아. 목구멍 밑에는 아픈 것들이 많아. 난 어딘가 고장 난 엉망 진 창.
หั่นไข่ต้มโปรตีนของเรา
근데 내게 왠지 보일 용기.
มะกอกดำ ซอยกระเทียมค่ะ ใช้น้ำมันมะกอกสองช้อนโต๊ะ บาลซามิกสองช้อนโต๊ะ เกลือนิดหน่อย น้ำหล่อฮั่งกล้วยที่เราต้มไว้ค่ะสามช้อน มะนาวหนึ่งซี่ ที่ขาดไม่ได้คือมัสตาร์ดค่ะ แล้วก็ราดลงสลัดของเราไปเลย พร้อมเสิร์ฟค่ะ แจน